เหรียญกระสาบ ยี่สิบห้า สตางค์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ นะจำนวนผลิต ก็จะอยู่ที่
พอดี
หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน
พอดีพอดีว่าอย่างนี้ครับพอดีจริงๆแล้วอะ
เหรียญ
แล้วอะ
นะครับ
ว่าว่าว่าจะบอกพี่เขาหลังว่ามีลูกค้าเนี่ยเข้าไป
นะ เป็น เหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์ นะน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม
เขาขอลบสินค้าออกเพราะเนื่องจากว่า
นะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร
อะไรนะเรื่องภาษี
นะ
อันนี้เขาเขาก็เลยว่า
ลักษณะเหรียญกลม ขอบเฟืองจักรนะครับ
อยากแอปพอดีพอดีผม
นะ นะมี
ที่ลูกค้าอยู่แล้วก็
ด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ได้ไม่ไม่
ด้านหลัง
อ่า
นะครับเป็นวัด
ครับ ไม่เป็นไรพี่
ธาตุ พระเจดีย์
พอดีคือพอดี
วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาบอกว่า
นะครับ เหรียญยี่สิบห้า สตางค์ นะครับ เหรียญนี้ยังถือว่านะ ถึงผ่านมาสิบปีแล้วนะ ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ก็ยัง มีอยู่เยอะให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะท่านที่เก็บสะสม ก็ทยอยสะสมได้ นะ จากการซื้อสินค้าตามโลตัสหรืออะไรต่างๆที่ทอนเป็นเหรียญสตางค์นะที่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะเหรียญนี้สวยงามนะครับ นะ ยังผ่านการใช้งานน้อยมากนะ
เข้าใจเข้าใจแต่
เพราะฉะนั้นนะถ้าท่านอยากสะสมก็รีบเก็บเอาไว้นะครับต่อไปหายากแน่นอน ไม่ว่าการลงทุนชนิดน้อยๆ
ตรงนี้ผมก็เลยว่า
นะครับราคาไม่กี่สตางค์ในวันข้างหน้าก็อาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
เข้า
เพราะต่อไปหายากแน่นอน
หาข้อมูล
ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม
ก็เลย